เทศกาลกินเจที่ตอนนี้คึกคักกันไล่พื้นที่เลยนะครับเรื่องมาเตจากปลาดีว่าแหลกเดียวท่ามตันรองผู้ว่าไปอีกนึงแล้วนะครับว่าเป็นบันปลื้มมั่งแต่ว่าประชุมกันแหลกว่านะอ่ะต้องบอกว่าจ็อบอย่างสวยงามนะครับสำหรับการพูดคุยเรื่องของเส้นทางขบวนเรือพระนะครับกระถ้อยกันคนละกล่าวกล่าวนะหลังจากที่ว่าทกเคลียดกันเกือบสองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ตามทันรองไปแล้ว อืม ค่ะ อืม
สำหรับการจัดขบวนชักพระจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เลือกเพียงเส้นทางเดียวนะครับเป็นเส้นทางเดิมก็มีการแบ่งปล่อยขบวนเป็นซ่องช่วงลดปัญหาขบวนรอคอยนะครับทางด้านตำรวจก็ยืนยันว่านะว่าจะบริหารจัดการการจราจรเพื่อที่จะลดผลกระทบกับประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
การแหลกว่านะครับประมาณ สิบโมงนะที่ห้องประชุมตาปีศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานการประชุมการเตรียมเส้นทางการจราจรในการเคลื่อนขบวนแห่เรือพนมพระทางบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มีนายพงศักดิ์จากแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีพันตำรวจเอกกฤตินิธิทองทิพย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็รวมถึงนายกลานรงค์ยุติธรรมหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ่าเอกพีรพรอุลิตพ้นวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็มาเข้าร่วมประชุมนะครับ
อืม
โดยตอนประชุมนี้เขาไม่ได้เปิดให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปนะ
อ่า
ก็มาแถลงกันทีหลังนะครับผม
ค่ะ ทางด้านนายนันทวัฒน์เจริญวันท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าการจะจัดงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวปีนี้ค่ะเป็นงานใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะคะไม่ใช่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็ต้องมีการร่วมมือกันทุกฝ่ายเพื่อที่จะให้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยหมดไปก็ต้องมีการมาหารือกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปนะก็พบว่าสามารถจัดงานได้อย่างราบรื่นสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ค่ะโดยผู้บริหารของจังหวัดคือรองผู้ว่าทั้งซ้ำคนนะคะสามท่านเนี่ยค่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็จะมีการหารือแนวทางที่การในการขับเคลื่อนการจัดงานครั้งนี้ให้ลุล่วงไปได้โดยดีโดยทางด้านตำรวจค่ะก็ได้มีการชี้แจงวิเคราะห์เส้นทางชักลากเรือพนมพระทางบกที่ทางอบจและเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีกำหนดเพื่อดูความเหมาะสมและก็รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับผมกาไปแล่นะทางตำรวจก็ว่าพันปรือมั่งนะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าทางตำรวจนี่ไม่เห็นด้วยนะถ้าจะมีเส้นทางซ่องเส้นทางเพราะว่าจะเกิดผลกระทบนักกับการจราจรทางเมืองสุราษฎร์ธานีเลยนะครับส่วนจะเลือกทางไหนนั้นทางตำรวจยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการจัดการให้ผ่านไปได้แต่ว่าก็เป็นห่วงถึงความเหมาะสมในเส้นทางที่อบจออกแบบนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
เส้นทางนี้นี้ จะส่งผลกระทบต่อถนนตลาดนะครับแล้วก็ผู้เทวาชายสะพานซีตาปีที่จะข้ามไปฝั่งบางใหม่ๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของนายกอบจสุราษฎร์ธานีบอกว่าในปีที่ผ่านมานั้นขบวนเรือพนมพระของเทศบาลมีความล้าช้าทางการโชว์พิธีเปิดบริเวณเวทีข้างวัดธรรมบูชาก็ทำให้ขบวนของอบจ ที่ออกจากหน้าศาลากลางเคลื่อนไปไม่ได้นะครับต้องรอนาน
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง โดยหัวขบวนของอบจนั้นเป็นขบวนแห่ถ้วยพระราชทานด้วยก็เลยไม่อยากให้ไปต่อท้ายเทศบาลเกรงว่าจะไม่สวยงามสมพระเกียรติและก็มีชาวบ้านที่ว่ามาจากทั่วทั้งจังหวัดนะนับหมื่นคนนะครับที่ต้องรอนานก็เลยเป็นเทมาของการปรับเส้นทางที่ต้องการจะให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะทางด้านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีท่านก็ยังยืนยันนะคะว่าทางเทศบาลเองได้มีการปรับลดการแสดงแล้วก็กระชับพิธีเปิดให้เร็วมากขึ้นค่ะเพื่อไม่ให้กระทบต่ออบจแต่ทางอบจรวมถึงผู้เข้าร่วมประชุมก็เกรงว่าการกำกับดูแลคนจำนวนมากเนี่ยทำให้กระชับเวลาอาจมีอุปสรรคนะอาจจะควบคุมไม่ได้มั่งหรือว่าพันปลื้อก็แล้วแต่เนี่ยค่ะก็ขอให้เทศบาลค่ะได้ปรับจอดเรือพนมพระทางบกทางหกลำและรถต้นเทียนหนึ่งลำไปเริ่มขบวนจากแยกการุณรัตน์ถ่ายแถวถ้อยมาทางแยกแสงแพทย์ค่ะและก็ให้เคลื่อนขบวนแต่เช้าเพื่อให้พิธีเปิดรวมถึงการโชว์นี้เสร็จสิ้นก่อนเวลาเก้าโมงเช้าและก็สามารถเว้นระยะห่างให้หัวขบวนของอบจเนี่ยผ่านเส้นทางเดียวกันได้สะดวกและก็มีความสวยงามนะคะซึ่งทางนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานียืนยันว่าหากมติที่ประชุมเป็นข้อสั่งการของจังหวัดค่ะก็ยินดีปฏิบัติตามโดยข้อให้มีการสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะไปยืนยันกับประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบตลอดเส้นทางซึ่งทางด้านนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ยินดีค่ะที่จะร่วมกับนายกเทศมนตรีสุราษฎร์ธานีเพื่อลงพื้นที่ชี้แจงแนวทางดังกล่าวให้ประชาชนเข้าใจพร้อมกับรับปากกับนายกอบจสุราษฎร์ธานีอีกด้วยค่ะว่าจะบริหารจัดการร่วมกับเทศบาลให้ขบวนโชว์เนี่ยเสร็จสิ้นทันกำหนดเวลาไม่ให้เกิดการติดขัดข้องขบวนอบจพร้อมทางมีการเน้นย้ำเพิ่มเติมพี่ววินว่า
อืม ครับ
หากรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามสามท่านมารวมกันบริหารจัดการขณะนี้งานก็ต้องผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยและยิ่งใหญ่สมกับงานระดับประเทศอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมปิดท้ายนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะให้สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับออกแบบเส้นทางในการเลี่ยงและก็พังการเดินรถทั้งหมดเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยเร็วพร้อมกับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการช่วยกันเผยแพร่อีกแรงหนึ่งด้วยนะครับผม
อืมค่ะ ก็จบไปอย่างสวยงามนะคะในการประชุมวันนี้ค่ะ
อืม อืม